คุยกันเรื่องเด็กใหม่ซีซั่น2 EP 8 นะครับ ตอนอวสานแนนโนะใครยังไม่ได้ดูแนนโนะนะครับ ปัดทิ้งไปก่อนเลย คือก็จะมีคนถามกันเข้ามาเยอะมากๆนะครับว่าพี่อาร์มคะสรุปแล้วเนี่ยแนนโนะตุยไหม ในความคิดอาร์มคือไม่ตุยนะครับ เพราะเราก็ยังเห็นแนนโนะเนี่ยนั่งดูจุนโกะแล้วก็ยูริอยู่บนระเบียงเลยใช่ไหม ก็จะมีคำพูดของแนนโนะในตอนท้ายนะครับว่าโลกที่ทุกคนจะพิพากษากันเอง ยังจะต้องมีแนนโนะอยู่ไหม แต่ด้วยความที่ชื่อตอนเนี่ยชื่อว่าอวสานแนนโนะนะครับทุกคนก็เลยสงสัยว่าเอ้ยแนนโนะจะหายไปหรือเปล่า คืออาร์มเพิ่งไปอ่านตำนานเรื่องหนึ่งมานะครับแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีหลักการที่คล้ายๆกันเลย นั่นก็คือตำนานนกฟีนิกซ์ครับหลายๆคนคงรู้จักนกฟีนิกซ์อยู่แล้วใช่ไหมครับคือเป็นนกตัวใหญ่ที่มีขนสีแดงเพลิง พลังของนกฟีนิกซ์ที่เด่นชัดเลยนะครับคือการชุบชีวิตและการเป็นอมตะครับนกฟีนิกซ์สามารถชุบชีวิตได้ครับโดยการใช้น้ำตาของนกฟีนิกซ์โดยคนคนนั้นเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ถูกเลือกเท่านั้นนะครับถ้าไม่ใช่คนที่ถูกเลือกเนี่ยก็ชุบชีวิตไม่ได้นกฟีนิกซ์มีอายุขัยประมาณ500ปีครับเมื่อแก่ตัวลงแล้วเนี่ยพลังก็จะลดลงและเขาก็จะเผาร่างของตัวเองครับหลังจากนั้นนกฟีนิกซ์จะเกิดใหม่จากเถ้าถ่านที่มอดไหม้ครับและกลายเป็นนกฟีนิกซ์ตัวใหม่ที่แข็งแรงเหมือนเดิมคือพอเรามาคิดดูแล้วครับแนนโนก็เหมือนนกฟีนิกซ์นะครับที่เป็นอมตะแล้วก็สามารถชุบชีวิตได้คือการชุบชีวิตของแนนโนเนี่ยคือการให้เลือดกับคนที่ถูกเลือกนั่นก็คือยูริครับเพราะฉะนั้นชื่อตอนอวสานแนนโนนะครับอาจจะหมายถึงแนนโนคนเก่าเนี่ยได้หายไปแล้วนะครับและแนนโนคนใหม่กำลังจะถือกำเนิดขึ้นครับและแนนโนคนใหม่เนี่ยก็อาจจะมีพลังที่แข็งแกร่งกว่าเดิมด้วยครับคลิปนี้เนี่ยอาจจะออกทะเลไปไกลเลยนะครับคือแบบคิดไปเรื่อยอะ GAT PAT เชื่อมโยงคืออะไรก็ไม่รู้งงแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าแนนโนจะกลับมาไหม